ครับวิธีจูนทีวีนะครับ ให้กดปุ่มเมนู รอแป๊บหนึ่งครับ ขอโฟกัสแป๊บหนึ่ง อ่าครับ เลื่อนไปด้านขวาสุดนะครับ เลื่อนไปด้านขวาสุด แล้วก็เลื่อนลงล่างสุด กด Enter ที่ Reset ที วี ครับผม กดโอเคนะครับ อ่า เลื่อนขวาให้ตอบ Yes กดโอเคครับ
Cons.
อ่า นี้ตอบโอเคครับ อันนี้เลื่อนขวาให้เป็น Home ครับ ตอบโอเคครับ อันนี้เลื่อนลงล่าง Start Scan ตอบโอเคครับผม ครับ รอให้มันสแกนช่องก่อนครับ โอเคครับ ครบ สิบหก ช่องแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม exit ออกมาครับ กดปุ่ม exit ออกมานะครับ นี้เราก็ได้ ช่องครบแล้วครับผม แค่นี้ครับ